สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ทำเมนูต้มปลาหลดแบบบ้านๆพี่น้อง ก่อนอื่นเราต้องมาโขลกพริก เครื่อง ตะไคร้ใบมะกรูด ข่า ใบมะขามอ่อน โขลกพี่น้อง โขลกให้ละเอียด ก็โขลกได้ที่แล้ว เราก็รอเอาใส่หม้อน้ำเดือด ใบมะกรูดฉีกน้ำเดือดแล้วใบมะกรูดฉีกลงไป ชอบความพอดีพี่น้อง ข่า หั่นบางๆใส่ลงไป ทีนี้เราก็เอา พริกที่เราโขลกพี่น้อง นี่ เครื่องเลยที่ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ท้ายน้ำล้างครก ใส่น้ำล้างครกลงไป หม้อดำ
ใส่แล้วจะกินหมดได้ยังไง
เออ ใส่ปลาเข้าไป
พอไหมเนี่ยปลา
ใส่อีกใส่อีก
ใส่ไปได้เยอะเลยอ่ะ ปลาขยงพร้อม ปลาหลดพร้อม
เอาอีก
ใจเย็นๆ
น้ำเดือดได้ที่ครับ
ปลา พอยัง ได้ไหมนี่
พอ อิ่มไหม
เจ้าหรือว่าชอบบ่ต้ม
อีก
เว้ย ลูกก็มาอิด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 เอา
เครื่องได้ที่แล้วจามเลยพี่น้อง อ่า
เอาอีกตัวสุดท้าย
แล้วก็ รอบเอ้ยปิดไว้ด้วย
เอ้ย
ปิดไว้ก่อน เดือดได้ที่แล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ ทีนี้เราจะมาปรุง เกลือใส่นิดนึงนะ ใส่มากเดี๋ยวเค็ม
มาเกลือมา
ถึงขั้นตอนปรุงพี่น้องรสดี
พ่ออยากให้เอา พ่ออยากให้เอาไปบ้างเนาะหนู
โอ้ยอย่าไปเถอะ สงสารน้องเขา คือรส ใส่หลายแสบหลาย ใส่หลายแสบหลาย น้ำปลา ทีนี้ ก็รอ ให้ปลามันสุกดีๆแล้วก็เอา ใบแมงลักใส่พี่น้อง เดือดปุ๊กปุ๊กปุ๊กเลยพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย เราก็ใส่ใบแมงลักพี่น้อง เข้าไป ล้างสะอาด ไอ้ตูบ้านเราเนี่ยแหละพี่น้อง ใส่เข้าไปเยอะๆหอม จบเรียบร้อยพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ อืมโอเค อ่าเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณครับ